นี่คือบรรยากาศของงานสมัชชาและตลาดนัดคุณธรรมครั้งที่ห้าที่ยังคงรวบรวมเรื่องดีๆจากทั่วประเทศมานำเสนอทั้งมุมบุคคลคุณธรรมที่มีบุคคลผู้เป็นแบบอย่างและสร้างแรงบันดาลใจในความซื่อตรงเสียสละทำงานเพื่อส่วนรวม มุมพื้นที่สร้างสรรค์เปิดโอกาสให้เข้าร่วมกิจกรรมหลากหลาย หรือมุมนำเสนอผลงานของเด็กและเยาวชนที่ตั้งใจทำความดีด้วยวิธีการต่างๆนี่คือช่วงเวลาที่ดอกไม้เบ่งบานและแผ่ขยายไปสู่จิตใจคนที่มาร่วมงาน
ใช่มัวแต่ทะเลาะเบาะแหวงแย่งชิงอำนาจกันอยู่อย่างนี้
งานสมัชชาคุณธรรมปีนี้ยังมีอีกหนึ่งเรื่องดีที่ต้องช่วยกันทำอย่างเร่งด่วนคือการขับเคลื่อนความซื่อตรงแห่งชาติเพื่อรับมือกับปัญหาทุจริตคอร์รัปชันปัญหาใหญ่ที่นับวันทวีความรุนแรงและกัดกินประเทศจนอ่อนแอในทุกระดับศูนย์คุณธรรมจึงผนึกกำลังกับองค์กรภาคี ยี่สิบ องค์กร หน่วยงานรัฐ ยี่สิบเจ็ด แห่ง ประกาศจุดยืนต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ พร้อมร่วมประกาศปฏิญญาคุณธรรม ภายใต้แนวคิด สร้างชาติโปร่งใส สร้างไทยซื่อตรง
สำคัญก็คือว่าได้ลาภยศสรรเสริญและสุขเนี่ยมาอย่างไร ได้มาโดยชอบธรรมหรือไม่
การคอร์รัปชันเป็นหายนธรรม แต่ว่าความซื่อตรงนี่แหละคือวัฒนธรรมที่แท้จริง ที่เราต้องปลูกฝัง
กลุ่มองค์กรภาคีต่างๆได้ร่วมกันระดมความคิดแลกเปลี่ยนประสบการณ์เพื่อหากลไกป้องกันและวิธีจัดการกับการทุจริตสกัดออกมาเป็นข้อเสนอในแผนพัฒนาความซื่อตรงที่นำไปปฏิบัติได้จริงรวมทั้งเสริมสร้างองค์กรต้นแบบด้านความซื่อตรงขึ้นมาในสังคมแม้จะเป็นเพียงก้าวแรกๆแต่ก็เป็นก้าวไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องก้าวไปพร้อมกับความหวังและจิตสำนึกดีๆของผู้คนหลากหลายที่ยังห่วงใยสังคม
ซื่อตรงของชาติ
งานนี้เนี่ยได้สร้างผลสะเทือน ที่ทำให้บุคคลที่เข้ามาร่วม เกิดแรงบันดาลใจ เกิดจิตสำนึกใหม่ ในเรื่องของความซื่อตรง เรื่องของคุณธรรม ตรงนี้ผมว่าอันนั้นเป็นคุณค่าที่สูงสุดแล้วก็ยั่งยืน
คุณธรรมความซื่อตรงเป็นเรื่องใหญ่แต่ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินกำลังไม่ว่าจะเป็นองค์กรใหญ่หรือคนตัวเล็กๆก็ทำได้เริ่มจากตนเองจากในครอบครัวจากเพื่อนร่วมงานจากทุกคนช่วยกันทำดีแล้วแผ่ขยายสร้างความซื่อตรงส่งต่อไปสู่อนาคตของลูกหลาน
ดู วี ที อาร์ แล้วผมรู้สึกว่าเออสิ่งที่ ยี่สิบสอง องค์กรได้ร่วมทำในเมื่อปีที่แล้ว
ครับ ฮะ
นะครับเราเราน่าจะเดินได้จนกระทั่งถึงปัจจุบัน
ครับ
เป็นความสำเร็จระดับหนึ่งแต่ผมขออนุญาตกลับไปที่คุณอาทิตย์เรื่องของหลักคิดนะครับมีมีภาพที่น่าสนใจมากเลยผมคิดว่าหลักคิดในการที่จะทำนั้นเนี่ยผมผมอยากให้คุณอาทิตย์ช่วยอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนิดนะครับ
ครับ
ค่ะ คือหลักคิดตรงนี้เนี่ยนะคะ กระบวนการขับเคลื่อนเรื่องของคุณธรรมความดีเนี่ยมันต้องช่วยกันทุกองค์กรอย่างที่ดิฉันได้พูดไปเมื่อสักครู่ว่าหนึ่งความคิดสมองเราเนี่ยนะคะต้องใส่เรื่องความซื่อตรงเนี่ยเข้าไปใส่เข้าไปในทุกคนทุกองค์กรที่เกี่ยวข้อง ความซื่อตรงเนี่ยถ้าเราพูดซื่อตรงมันเป็นนามธรรมคนก็มองไม่เห็นอีกเราก็ได้รับแนวคิดจากทหารมาบางส่วนนะคะ <laughs> บอกว่า เราจะไม่โกหก ไม่โกงไม่ขโมยนะคะ
เป็นสามอย่างที่สะท้อนภาพของความซื่อตรง
ค่ะเป็นสามอย่าง ห้าความซื่อตรง
ครับ
นะคะซึ่งเราก็เชียร์นะคะไปไหนก็บอกเอาคำพูดนี้ไหมง่ายๆนะคะออนอกจากนี้แล้วนะคะเราก็ยังมีคำพูดที่จะบอกว่าเราต้องพูดแต่ความจริงนะคะเราจะต้องทำตัวให้เป็นที่น่าเชื่อถือนะคะทำตามสัญญาตรงไปตรงมานะคะแล้ว แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราต้องบอกว่ากล้าเปิดเผยความจริงของทหารจะบอกว่าเราไม่โกหกไม่โกงไม่ขโมยและจะไม่ยอมให้ผู้ใดทำเช่นนั้นใช่ไหมคะ
ดูมันแข็งไป
ดูเหมือนแข็งนะคะท่าน
ก็เลยเอามาบอกว่า เราก็จะมีไม่ไม่จะบอกทุกอย่างใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กล้าเปิด
เราจะกล้าเปิดเผยความจริงค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นแนวคิดที่เครือข่ายก็ให้ความหมายกันค่ะ
เปิดเผย ครับ
อืม
ก็เป็นการเปิดเผยแล้วทุกคนยอมรับว่าอันนี้คือที่เราผสมผสานจากแนวคิดต่างๆเข้ามาใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะอันนี้ก็คือสมองที่เชียร์ค่ะ
นี่ตัว แล้ว สมองใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
แล้วแขนขาเป็นไงครับเนี่ย
ค่ะ ตรงแขนตรงขาเนี่ยนะคะถ้าเราจะเคลื่อนเรื่องคุณธรรมความดีใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้อย่างที่บอกองค์กรในภาครัฐนะคะก็จะต้องเป็นเปรียบเสมือนกับขาข้างหนึ่งจะเป็นซ้ายหรือเป็นขวาก็ได้แต่ว่าก็ต้องก้าวเข้าไปในขณะเดียวกันคนที่อยู่ใกล้กับพื้นที่มากที่สุดก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะอยู่ใกล้กับประชาชนมากที่สุดเขาจะเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นกระบวนการหรือกิจกรรมที่จะส่งเสริมการขับเคลื่อนเรื่องความซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริตให้ลงไปสู่สังคมนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเป็นหน่วยงานที่สำคัญมากที่สุดหน่วยงานหนึ่งในขณะนี้เครือข่ายคุณธรรมที่เราเนี่ยมาตกลงปรงใจกันเนี่ยค่ะก็มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มากกว่าสิบหกองค์กรนะคะ
ครับ
ที่เข้ามาแล้วสมัครใจเข้ามาเลยนะคะคือเวลา
เราไม่ได้ไปเรียกเกณฑ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราไปชวนคุย
ชวนคุยแล้วเขาสมัครใจเข้ามา
ค่ะ ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะดิฉันก็เชื่อว่าถ้าหลายๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดู
ครับ
ที เอ็น เอ็น สอง นี้อยู่นะคะถ้าท่าน